มาดิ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 ห้าวเหรอห้าวเหรอมาดิผมเอายันในป้อมครับเราอยู่นี่แหละเราอยู่นี่แหละมันไม่เห็นผมมันไม่เห็นผมเรียบร้อยตายครับผมมาดิเอาดิทำไรน้องทำไรพี่น้องโอ้เยอะเกินเยอะเกินไปไปผมกลับผมกลับ จังหวะนี้ผมกลับ เนี่ยครับเพื่อนร่วมทีมก็ด่าไปที่เรียบร้อยแล้วไม่มา โอ้โหเพื่อนเราตายจะไปช่วยยังไงอะมาดิมาดิมาดิน้องอ้าวซานิสอยู่นี่เรียบร้อยผมตามซานิสแล้วกันนะครับ มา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  อันนี้ไม่รู้ผมจะรอดหรือเปล่า น่าจะวิ่งไปล่างแหละ เช็คเฉยๆนี่ไงโอ้โหเลือดมันจะเต็มแล้วเอ้ยแข็งแข็งปุ๊บปุ๊บอันติเรียบร้อยตายตาย อันนี้คือกินนิ่มเลยครับผม
Rolling up the payroll. Really buy my Gouda a lot, a lot. Wow. Big butt hump, a shot for shot. If you wanna scrap, pull up, pull up. Baby, egg roll, rolling up the payroll.
เรามาขอแก้ตัวสำหรับอีลินกันหน่อยแล้วกันนะครับผมรอบนี้ผมจะเล่นเป็นคลินะครับเพื่อนๆโอเคครับผมก่อนที่จะไปรับชมนะครับก็อย่าลืมฝากกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะเพื่อนๆมาเดี๋ยวเราจะมาเล่นเลนของตำแหน่งแครี่กันแล้วกันนะครับผมไม่อยากเอาไปฟาร์มนะครับ ฟาร์มเดี๋ยวมันจะเสียเปรียบมามันหนีไม่ได้ด้วยตัวนี้ นะครับเรามาเล่น เลนแครี่แล้วกันนะครับฟอร์เรนอ้าว ด่ากันซะงั้น ไฮยาเตะมาแล้วเว้ย เราชนกับไฮยาเตะนะครับเพื่อนๆอีลินน่าจะไหวอยู่แล้วแหละโยกหลบสบายครับผมบอกเลยเอ้ยไอ้นี่มันห้าวเหรอเอาดิเจ้าวะล่ะเจ้าวะล่ะน้องเฮ้ยมันมีเพื่อนเติมว่ะ ไม่ไหวไม่ไหวถอยกันถอยกัน โอ้โหเสียหายเนี่ยเราไม่ได้ตังค์จากคลิปเลยเอาดิมาดิไฮยาเตะ ตอนนี้ไฮยาเตะอยู่คนเดียวเอ้ามีเพื่อนมาเติมแล้ว แม่นึกว่าอยู่คนเดียวโถ กลัวนี่ว่าเช็คพุ่มซะหน่อยมีเปล่าไม่มี เมดไปเติมกลางแล้วครับผม มา เดี๋ยวซูก้าโอ้โหซูก้าไปกลางแล้วนึกว่าจะวิ่งมานี่ เอาดิเอาดิเอาดิเอ้ยเอ้ยโอ้โหมันมาเติมล่าง4ตัวล่าง4ตัวครับเพื่อนๆเฮ้ยเราก็กำลังจะมี4ตอนนี้แรดทำอะไรก็ไม่รู้นะครับ แรดเหมือนจะแอบอยู่ในพุ่มนะครับ มาดิผมเวล4แล้วมา ไหวเหมือนกันแหละเอ้ยเอาฟอร์เรนแจก first blood ไป ซูก้าโดนล็อกแล้ว โอ้โหเอาปะล่ะ จะเอาปะล่ะน้อง จะเอาก็ได้หมดแหละ ขอแค่มาแค่นั้นเอง โอ้โหพวกมันอยู่ในป้อมนี่หว่านึกว่าจะกล้า แต่อเลสเตอร์เขาล็อกไปแล้วนะ เฮ้ยจะเอาปะล่ะน้อง จะเอาปะล่ะ ตอนนี้ผมเหลืออยู่2ตัวนะครับ ไหวเวลากิลเดอร์ผมเอาหลังให้แล้วผมเอาหลังให้แล้วเอ้ยตันสวยจัดมาดิมาดิโอ้โหมัน ulti หนีเลยว่ะไอ้นี่ตายไอ้นี่ไม่รอดครับผมเรียบร้อยจัดไป1 kill สวยๆป่ะมาเอ้ยซ้ายมาซ้ายมาซ้ายมาเพื่อนเอามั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 นมาดิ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 น้องมาดิมาดิฟิกตามแม่งเลยตามแม่งเลยอุ้ยเอาทำไมไม่ตายอ่ะ เฮ้ย เดี๋ยวอเลเตอร์ไม่มีล็อกก่อนน้องมันมา มาดิมาดิถ้าจริงก็มาดิมาดิไหวก็มาดิครับไหวก็มาดิจะต่อปะล่ะผมต่อได้นะอุ้ยมันเยอะแล้วอุ้ยเริ่มผมเริ่มโลแล้วไปดีกว่า ไปแล้วผมไม่อยู่แล้วกลับบ้านก่อนจังหวะนี้ต้องกลับบ้านครับผม อยู่ไม่ไหวเหมือนกันเฮ้ยมีคนตีมังกรเอาดิใครตีวะ เฮ้ยเตะตี อยู่นี่ไงมันก็วิ่งมาเช็คเหมือนกัน มาดิเดี๋ยวผมช่วยตอดเฮ้ยมันไม่มีใครสนใจมังกรเลยวะเพื่อน มังกรโดนตีอยู่นะเว้ย ไม่เป็นไร ผมเคลียร์เลนผมก็ได้ ไปเรียบร้อยมังกรแตกไปหนึ่ง เฮ้ยคินแนกคินแนกคินแนกวิ่งมาทางนี้เอ้าตายดิครับผมเฮ้ยไม่ถึงไม่ถึงเฮ้ยนิดเดียวเพื่อน โอ้โห เอาเลเตอร์แล้วกัน มาดิมาดิน้องน้องน้องไม่มีล็อกอีกแล้วเหรอน้องไม่มีล็อกอีกแล้วเหรอครับเรียบร้อย โอ้โหทำไมน้องไม่เตรียมพร้อมล็อกเลยอ่ะ เฮ้ยล่างโดนว่ะ เฮ้ยกลับไม่ทันชัวร์เรียบร้อยป้อมเราแตก โอ้โหไฮเต้ อยู่นี่เดี๋ยวเจอกันน้อง เหมือนจะอยู่คนเดียวด้วยนะโลมอยู่กลาง เจอกันครับ มาดิ แล้วผมเอาสุดด้วยไง รอคลิปก่อนรอคลิปก่อน มาผมพร้อมแล้วจังหวะนี้ผมพร้อมแล้วเรียบร้อยกิลเดอร์ตันสวยจัดโอ้โหแต่คลิปผมหมดโคตรไว ไปดีกว่าถอยดีกว่าเพื่อน เดี๋ยวรอคลิปอีกตัวแล้วกันนะ แบบอีกนัดเดียวป้อมก็แตกแล้วไม่ต้องห่วงหรอกเดี๋ยวผมจัดการให้ ไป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 เฮ้ยโอ้โห แต่คลิปผมหายไวมากเลยนะ แม่งเอ้ย คลิปผมหมดไวโอ้ยกลางเขาบวกกันว่ะเฮ้ยผมต้องรีบไปแล้วผมต้องรีบไปช่วยเพื่อนละ ไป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 ช่วยกลางก่อนเร็ว โอ้โหกลางแตกไปหนึ่ง แล้วจะเพิ่งตายนะเพื่อนทนไว้ มาช่วยแล้ว อย่าเพิ่งตาย ขอแค่อย่างเดียวอย่าเอ้ยเอาโอ้โหเพิ่งจะพูดมาอย่าเพิ่งตาย แม่งเอ้ยแหลมจัด แล้วพอเลนเราไปแล้วกิลเดอร์ไปแล้วไปแล้วครับผมมันไม่เอาผมมันไม่เอาผมเอาดิเอาดิเอาดิตอนนี้ผมฟรีตอนนี้ผมฟรีโอ้โหมันจะตายหมดแล้วอเลเตอร์เมื่อกี้ ผมโคตรฟรีเลยอะเกมเนี้ยบอกเลยเฮ้ยไฮยาเตะอยู่นี่ ไฮยาเตะอยู่ฟ้า เอาฟอร์เรนผมโอ้โห เอามาฟ้าก่อนมาดิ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 ห้าวเหรอห้าวเหรอมาดิผมเอายันในป้อมครับ เอาดิจะไหวกับผมมะล่ะ ตัวนี้มันโนหนึ่งครับผม ไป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  ไปลุยกันต่อถ้าเอาไป combo นะผมถือว่ากิลเดอร์เนี่ย combo เก่งเลย combo ดีกับตัวนี้เลย สำหรับ carry อีลินนับ combo ดี combo ดี ไปไปไปเราไปกันต่อไปหาดัน creep ก่อนดีกว่า เฮ้ยเอาดิเอาดิ แม่ไวจัด จะเข้าไหมล่ะ ulti ผมเหลืออยู่6 เม็ดว่ะ ไม่ได้เก็บ stack เลย ไปขอเก็บ stack ก่อน แต่แล้วโอ้โหไวจัดเอ้ยไอ้นี่มันจะเอาผม มันจะเอาผมจริง มันเอาผมไม่ถึงอ่ะถึงกับโลมต้องมาเอาผมเลยอ่ะเอาดี ไปครับผม ผมไม่แหลมขนาดนั้นน้อง เออบนยังบวกกันอยู่เหรอ โอ้โหเพื่อน จะบวกกันทำไมน่ะเราตายไปแล้วน่ะ โอ้ต้องไปช่วยว่ะไม่งั้นเดี๋ยวโดนด่า เราอยู่นี่แหละเราอยู่นี่แหละมันไม่เห็นผมมันไม่เห็นผมเรียบร้อยตายครับผมมาดิเอาดิทำไรน้องทำไรพี่น้องโอ้เยอะเกินเยอะเกินไปไปผมกลับผมกลับ จังหวะนี้ผมกลับ เนี่ยเพื่อนร่วมทีมก็ด่าไปที่เรียบร้อยแล้วไม่มาโอ้โหเพื่อนเราตายจะไปช่วยยังไงอะมาดิมาดิมาดิน้อง มาดิน้องเอาดิเอาดิ โอ้โห เฮ้ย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  เวทหน่อยไม่ได้เลยห่วงจัด ห่วงของนะเนี่ย เอาดิเอาไปละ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 โอ้โหไม่ตาย แม่แล้วแครี่ตัวนี้แบบแม่งเล่นห้าวได้ด้วยอ่ะ โคตรโกงอ่ะจริงมาดิมาดิเจ้าละ เจ้าก็ได้หมด เวทหมดครับผม ไม่จำเป็นว่าต้องใช้ buff ไหนเอ้า buff ฟ้าผมก็ใช้ได้หมดแหละมันลด cooldown ป่าอยู่นี่มาดีน้อง skill หนึ่งผมก็คือเจ็บแล้วนะเฮ้ยเยอะเกินเยอะเกินเยอะเกินเอาดิครับเอาดิครับ เอาดิจ้าปะล่ะ แหมไม่กล้า แต่เราต้องตี Dark Slayer แล้วเพื่อนบอกเอา Dark แล้วป่าเราไปอยู่ล่างผมน่าจะตีไหวแหละ ตีไหวตีไหวตีไหว มีแหลแทงให้อยู่นะถ้าตีคนเดียวน่าจะไม่ไหว จึ๊บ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 เฮ้ยมันมามันมา มันมาเพื่อน ได้ปะวะได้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 อยู่พอเล่นอยู่ตัวเดียวเราน่าจะต้องปล่อยตายแล้วนะ ไม่รอด เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันอยู่นี่มันอยู่นี่อยู่นี่อ๋อเลือกไม่ถูกเลยเหรอน้องเรียบร้อยเอาต่อปะล่ะต่อปะล่ะ มาครับ ตอนนี้ผมได้หมดอะเอา จะเอาอะไรอะ ตอนนี้สกอร์ผมปาไป7 kill ตาย0นะครับช่วย2ปล่อยไหนดีวะ เพื่อนก็จะไปทำ wave บนปล่อยล่างแล้วกัน ไปปล่อยล่างไป เพื่อนไปทำ wave บนและ wave กลางไม่มีใครทำเลยครับตอนนี้ ผมก็อยากได้ป้อมเหมือนกัน เอาดิเฮ้ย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 เอ้ามันรู้แม่เช็คพุ่มมา กิลเดอร์กำลังตันเลยเมื่อกี้ตัวเขาแรงจัด เอ้าว่าล่ะแลกกันแลกกันโอ้โหแต่มันแลกแรงกว่าวะ ทำไมมันแลกแรงกว่าผมวะ ขอเลือดหน่อยขอเลือดหน่อย ขอดูเลือดหน่อยอึ๊บอึ๊บอึ๊บ เพิ่มมาแล้วเพิ่มมาแล้ว ดูเลือดไปดูเลือดไป ดูเลือดโอ้โหเพิ่งจะดูดเลือดมาเพื่อน มาดิมาดิ จังหวะนี้ผมได้หมดครับผม มาเราตอนนี้เรามีเพื่อนนะครับเราไม่กลัวโอ้ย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 เอาดิผมช่วยกิลเดอร์อยู่ผมช่วยกิลเดอร์อยู่เอาดิเอาดิ เอาดิ มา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  แรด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 โอ้ โอ้โหแรด วิ่งหนีผมเลยอะ อะไรวะโอ้โหเมื่อกี้ผมโดนแรดทิ้งอะ โอ้โดนทิ้งโอ้โหไปตายอีกแล้ว โดนทิ้งรอบเดียวผมตายรอบเดียวคือเสียเปรียบเลยเหรอ ไม่นะ ผมเป็น damage หลักของทีมมาตอนเนี้ย ผมตายไปตัวเดียว เฮ้ยเกมจะเสียเปรียบแล้วเหรอจะแพ้แล้วเหรอไม่เอาดิ อย่างนี้ไม่เอาเฮ้ยเอา อย่าไปอย่างนั้นดิน้อง มาดิครับผมมาดิผมช่วยได้แค่นี้ผมช่วยได้แค่นี้เรียบร้อย โอ้โหเราตายกันหมดทีมเลยอะไรอ่ะ เฮ้ยอย่างนี้ไม่เอานะเพื่อน อย่างนี้ไม่เอาโอ้โห เหลือตัวเดียวอีกแล้วอ่ะ เฮ้ยผมตายไปตัวเดียวนะเว้ยรอเลยเรารอรับเลย รอรับหน้าป้อมเลยมาดิ มาเคลียร์ creep ก่อนเคลียร์ creep ก่อน ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บเราต้องค่อยๆต่อนะผม เดี๋ยวเราเผื่อไปกดเดินไปข้างหน้านี่เรียบร้อยเลยครับ มาป้อมเราแตกไปแล้วยอม เอาโหแล้วเข้าไปตายอย่างนั้นฟอร์เรนเพื่อนฟอร์เรนผมช่วยแล้วผมช่วยแล้วผมช่วยแล้วเรียบร้อยผมมาดิครับผมมาดิผมหยุดตัวเดียวผมก็ไหวมาดิจะเอาต่อวะล่ะ แม่ร้อนตีผมก่อนป้อมนี้แตกเอาดิเอาดิผม ulti ไล่ ulti ไล่แล้ว ตึบตึบเฮ้ยเอามันล็อกผมมันไม่มีตัวตามเว้ยมันไม่มีตัวตามมาดิน้องมาดิยังอยู่ยังอยู่ ยังอยู่ ยังอยู่ต่อได้ครับผม เฮ้ยเคลียร์ creep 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 ครับผม ไป รอบนี้มันต้องจบแล้วอ่ะจริง ตอนนี้เลือดมัน low แล้ว อ้าวซานิสอยู่นี่เรียบร้อยผมตามซานิสแล้วกันนะครับ มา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  อันนี้ไม่รู้ผมจะรอดหรือเปล่า น่าจะวิ่งไปล่างแหละ เช็คเฉยๆนี่ไงโอ้โหเรื่องมันจะเต็มแล้วเอ้ยแข็งปุ๊บปุ๊บ ulti เรียบร้อยตาย อันนี้คือกินนิ่มเลยครับผม แบบ combo โคตรโกงตัวเนี้ย combo ในตัวเองนะครับ กด ulti แล้วกดแข็ง โกงจัด ulti คือรัวมากเลยนะครับ skill ulti เนี่ย รัวจัดเอาแล้วเพื่อนเราไปอีกแล้ว ผู้แรด เพื่อนแล้วใครตามไปวะน่ะซูก้าโอ้โห มารอบนี้มันต้องจบว่ะจริงๆมันต้องจบจริงๆไอ้ตัวนี้มันอยู่ตัวเดียวเว้ยเอาดิเรียบร้อยเอ้ยเหลือตัวสุดท้าย เอาดิครับผมแตก มาได้จบเว้ยโอ้โหนึกว่าจะโดนพลิกเกมซะแล้ว มาดิเดี๋ยวผมเล่นกลางโอ้โหแล้วไปเคลียร์ทำไมบนน่ะคีบมันอยู่นี่เพื่อน เอาดิต้องแทงป้อมเพื่อนมันต้องแทงป้อม คิดด้วยแทงป้อมหน่อยเพื่อน โอ้โหแล้วคีบแม่งเดินช้าโอ้โห มาแล้ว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 ซานิดเหลือตัวเดียว มาเดี๋ยวเอาซานิดให้เอาซานิดให้เรียบร้อยแตกครับผม สวยจัด โอเคถือว่าเอาเรื่องนะครับสำหรับอีลินออก critical นะครับโหดจัด แต่รองเท้าก็เป็นรองเท้าเวทนะครับไม่รู้รองเท้าลด cooldown หรือเปล่าไม่ได้ดูนะครับ เดี๋ยวไปเปิด item ให้ดูกันใหม่อีกรอบหนึ่ง นะครับส่วนเซต item rune ก็ไปดูกันได้ MVP ด้วยเว้ย เอาเรื่องจัดโอ้โห ตัวแบกตัวแบก ไหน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  เซต item นี่ครับผมรองเท้าก็เป็นรองเท้าลด cooldown นะครับเพื่อนๆเอ้ยขอแก้นิดนึงนะครับส่วนรองเท้าของผม เป็นรองเท้าเจาะเกราะเวทไม่ใช่ลด cooldown ดูผิด นะครับสงสัยผมเคยใส่ลด cooldown แล้วผมเปลี่ยนนะ โอเค ไปแล้วบ๊ายบาย